สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้เกม Ragnarok X Next Generation นะผมหรือ ROX นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็เอาเฉลยนะครับ ROX มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับผม อันนี้เป็น part 3ของเราแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปดูข้อแรกกันเลย ข้อ1นะครับพายอนอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของพอนเทล่าถูกต้องครับ ข้อ 2 อีสูดอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของพอนเทล่าถูกต้องครับ ข้อ 3 มอลล็อกอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของพอนเทล่าถูกต้องครับ อันนี้นะครับผมเอา map มาวางให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีทิศนะครับ ด้านบนครับทิศเหนือด้านล่างทิศใต้ครับขวาตะวันออกนะครับซ้ายตะวันตกนะเพื่อนๆก็สามารถไปดูศึกษาเอาได้นะครับพยายามจำ map ให้ได้นะครับว่าเมืองไหนอยู่ทิศไหนของพอนเทล่าครับแค่นี้แล้วก็ตอบถูกแล้วครับต่อไปข้อ 4 skill Double Slash ของ Archer เป็น Active Skill ถูกต้องครับ ข้อ 5 skill Increase HP Recovery ของ Swordsman สามารถเพิ่มได้ทั้ง HP Regen และ SP Regen ผิดครับ เพิ่มได้แค่ HP Regen เท่านั้นครับ ต่อไปข้อ 6 การเพิ่ม luck สามารถเพิ่มได้ทั้ง Critical และ Anti Critical ถูกต้องครับ ข้อ 7 การเพิ่ม Dex สามารถเพิ่มค่า Haste ได้ถูกต้องครับ ข้อ 8 การเพิ่ม Strength สามารถเพิ่ม P Attack ได้ถูกต้องครับ ข้อ 9 การเพิ่ม Vit สามารถเพิ่มได้ทั้ง Max HP และ Max SP ผิดครับ เพิ่มได้แค่ Max HP เท่านั้นนะ ข้อ 10 การเพิ่ม AGI สามารถเพิ่ม MSPD ได้หรือ Movement Speed ได้ผิดครับ ต่อไปข้อ 11 นะครับ Flee และ Final Flee เป็น status เดียวกันตอบผิดครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับให้ตอบผิดให้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเขาถามว่า Flee และ Final Flee ไม่ใช่ status เดียวกันตอบถูกครับ ต่อไปข้อ 12 damage ที่เกิดจาก M Attack จะได้รับผลกระทบจากขนาดร่างกายของเป้าหมายตอบผิดครับ ไม่รับผลนะ ต่อไปข้อ 13 นะครับ ที่ตลาดกลางเมื่อขายสินค้าด้วย diamond แล้วจะรับคริสตัลในจำนวนเทียบเท่ากับราคา diamond ที่ขายหลังหักภาษีซื้อขายแล้วถูกต้องครับ ต่อไปข้อ 14 ช่วงนี้ทารอนเป็นร้อนในเพราะทานลิ้นจี่มากเกินไปถูกต้องครับ ข้อ 15 ผู้รับสมัครนักเรียนใหม่สุดสวยแห่งพอนเทล่ามีชื่อว่าฉีฉีตอบผิดครับ ที่จริงชื่อว่าคิคินะครับ ต่อไปข้อ 16 นะครับ อีกาของเดกไม่จะเกาะอยู่บนไหล่ขวาผิดนะครับ เกาะบนไหล่ซ้ายครับ ข้อ 17 นักสำรวจ monster พบว่าพักนี้การรับรู้กลิ่นเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ เพราะการทำงานของตับอ่อนแอลงผิดนะครับ ผมว่าจริงๆเขาเป็นโควิดแหละครับ นี้ก็เพื่อนๆก็พยายามรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยครับ ไปไหนมาไหนก็ควรใส่แมสนะครับ ต่อไปข้อ 18 นะกิฟเฟนเป็นดินแดนที่ตั้งแห่ง Mage Guild นะถูกต้องครับ ข้อ 19 ครับ ใต้กิฟเฟนเคยมีอาณาจักรเวทมนต์แห่งหนึ่งถูกต้องครับ ต่อไปข้อ 20 แคทวูแมนของฟูรอนทาเวนมีประสาทสัมผัสลิ้นที่ไวมากๆ ดังนั้นนางไม่สามารถกินอาหารร้อนได้ถูกต้องครับถัดไปข้อ 21 นะครับ Swordsman ที่ตรงตามเงื่อนไขแล้วจะสามารถเช่าสัตว์ขี่ปิโกปิโกได้ผิดนะครับ เป็น Knight เท่านั้นที่สามารถขี่ได้นะครับ ถัดไปข้อ 22 ครับ คลาสของอาชีพ Senior คือ Mage ผิดนะครับ คือ Swordsman ครับผม 23 Poison เป็นของใช้ที่สำคัญของสายอาชีพ Archer ผิดนะครับ เป็นของ Thief ครับ ถัดไปข้อ 24 Hunter ที่ตรงตามเงื่อนไขแล้วจะสามารถเช่า Falcon หรือเหยี่ยวของเราได้นะครับ ถูกต้องครับผม ถัดไปข้อ 25 นะครับ โบจะทำ damage 100%ต่อ monster ขนาดกลางและเล็กถูกต้องครับ ต่อไปข้อ 26 นะครับ ธาตุที่เบาที่สุดคือธาตุไฮโดรเจนนะครับ ถูกต้องครับ ข้อ 27 หน่วยแสดงความเร็วของเรือคือ knot ถูกต้องครับ ข้อ 28 บริเวณชายหาดอีสูในช่วงฤดูร้อนมันจะเกิดปรากฏการณ์ mirage ถูกต้องนะครับ หรือปรากฏการณ์ภาพลวงตานั่นเองครับ ต่อไปข้อ 29 เลขโรมันเท่ากับ 18 ถูกต้องครับ x เท่ากับ 10 v เท่ากับ 5 i 3 ตัวนะครับ i มีค่าเท่า 1 3 ตัวเท่ากับ3นะบวกกันนะ10บวก5บวก3เท่ากับ 18 ครับ ต่อไปข้อ 30ครับสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือช้างถูกต้องครับผม ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการเฉลย OX Quiz นะครับ part ที่ 3 ของเรานะ ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถนะครับรู้เฉลย OX Quiz ทั้งหมด 90 ข้อแล้วผมมี part 1 part 2 part 3อย่างละ 30 ข้อแล้วนะครับผม ถ้าผมเล่น OX Quiz นะครับและเจอเฉลยข้อใหม่ๆนะครับผมจะมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับพยายามตอบให้ถูกทั้งหมด 12 ข้อนะครับพยายามนะครับย้อนดูคลิปผมนะครับคลิปที่ 1 2 3 รับรองครับเพื่อนๆต้องตอบถูกได้มากกว่า 10 ข้อแน่นอนครับโอเคครับถ้าเพื่อนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ